เจ๊
อะไร
โทรศัพท์
โทรศัพท์ใคร
เนี่ย
ใครโทรมาอะไร
เจ๊เอาเสียบไปตั้งแต่ตอนขับรถอะ
ฮะ
ตั้งแต่ออกมาจากที่นู่นอ่ะ
จากนู่นมา
แล้วทำไมเธอสองคนไม่เตือนฉัน
ดูก็เพิ่งเห็น
โอ๊ย จะบ้าตาย
อุ้ยร้อนจีเลย
อุ้ยพังแน่
โอ๊ยจะบ้า โอ้ยไม่น่าล่ะ ลายเด้งเพียบเลยอะแสดงว่าคือแบบยาวเลยอะ นี่ แกล้งป่ะเนี่ย
เจ๊วาของเจ๊
อะไรอะ นี่ฉันวางโทรศัพท์ไว้หน้ารถแล้วขึ้นไปขับรถ เดวเดว เดวเดวทำไมไม่บอกไม่อายล่ะลูก
สวัสดีค่ะ ที่นี่ช่อง Kids Play นะคะ
ทำไมเป็นเสียงไม่ฝนล่ะคะ
วันนี้แม่อายอยู่ที่ไหน
จะยึดช่องเหรออ๋อไม่ใช่
สอนแต่งหน้าอยู่
ตอนนี้นะคะอยู่กทมนะคะ
มาทำอะไรคะ
มางาน YouTube แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวมากแล้วก็เมื่อกี้ตอนที่มาจากสนามบินน่ะ คุณพ่อของน้องเดลเนี่ยเป็นคนขับรถ แล้วก็ขับอืดมากขอบอกว่ารำคาญแล้วฉันก็หิวมากเพราะฉะนั้นเอากุญแจรถมา
ก็เลยขับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่จะเอากุญแจไปทำอะไร
ฉันขับเอง มาเน่
เดี๋ยวนะคะรถนี้ไม่เคยให้ใครขับเลยนะคะ
ก็ฉันอยากจะขับเนี่ยเพราะว่าฉันไม่อยากจะเป็นเต่ารอแล้วฉันหิวข้าวเร็วๆเมื่อกี้เดลบ่นหิวข้าวแล้วเนี่ยเธอสองคนอ่ะโอ้โห
เจ๊
กระดึบ กระดึบ
เดี๋ยว แล้วพี่อายแม่อายเนี่ยเคยขับรถในกรุงเทพไหมคะ
ไม่อ่ะ
อะไรนะคะ
ก็ยังไม่เคยอ่ะ
แล้วปกติขับรถอยู่ที่ไหนคะ
ก็ขับอยู่แถวบ้านนอกที่เชียงราย
อยู่บนดอย
ใช่
ขึ้นดอยลงดอยแต่ที่นี่
ก็ คงเหมือนกันนะมั้ง ก็มันก็รถติดๆแต่มันก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกแหม นะหิวแล้วรีบๆไปเถอะไม่ต้องกลัวหรอกนะมันก็เหมือนกันแหละที่บ้านก็ขับรถกระบะมันก็
พ่อจ๋าแม่จ๋า
ตกลงอันไหนเปิดอันไหนปิดเนี่ย
เดี๋ยวเขาผิดรูปอยู่ไงล็อกกับปลดล็อกอะ
อันล็อกนี่คือมันเต็มๆอันนี้ใช่ไหม
อันข้างล่างปลดล็อกค่ะคุณแม่ค่ะ
โอเค ดูน่าไว้ใจไหม
โอ้
มาขึ้นรถขึ้นรถ
จะปลอดภัยไหมเนี่ยเรา น้องเดล แม่อายขับหนูว่าไงลูก
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
คาดเข็มขัด
เอาค่ะผิดรูค่ะผิดรู
ถูกแล้วทุกคนคาดเข็มขัดให้เรียบร้อย ตายแล้วทำไงต่อเนี่ย
เหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทครับ
ไม่มีที่เสียบเหรอ
ไม่มีค่ะ
อะไรเนี่ยรถทันสมัยเหรอเนี่ย
วางตรงนี้เลยค่ะ วางแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย
อุ้ยรถไฮโซ เป็นรุ่นที่แบบว่าใช้กุญแจแบบว่าวางใกล้ๆก็สามารถจะกดสตาร์ทได้ต้องเหยียบเบรกก่อนเนาะ ไหน
อันนั้นคันเร่งอันนั้นคันเร่ง
อ๋อไม่ใช่เหรอเบรกถูกแล้ว แล้วไหนอ่ะปุ่มสตาร์ทอะหาไม่เจอ
อยู่ที่
อุ้ยตายแล้ว คือรถที่บ้านปุ่มสตาร์ทมันอยู่ซ้ายมือเราก็งงแหมมันคนละยี่ห้อ
โอ้ โอ้ยตายเลย
ของเขามันเป็นมาสด้าไงอันนี้มันเป็นโตโยต้าใช่ไหม โอเค เปิดแอร์ที่ไหนอ่ะต้องเปิดไหมหรือว่ามันเปิดแล้วอัตโนมัติโอเค
มันเปิดแล้วค่ะ
ทุกคน ทำใจให้พร้อม ท่องนะโมสามจบแล้วไปกัน
หนูว่าต้องสวดชินบัญชรแล้วค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต
อุ้ยทำไมกระจกมันมืดขนาดนี้ บ้าไปแล้วเนี่ยทำไมเธอติดฟิล์มขนาดนี้เนี่ย
นู่นค่ะมันติดไว้จะพากิ๊กขึ้นรถมันจะได้ไม่เห็น
ปีมู
โอ้มันมืดเกินไปเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวยังไม่พอใจเลย
ติดปีมูไง
ถูกต้องมันมืดไปโอ้ยรับไม่ได้
เจ๊
เดี๋ยวจะกลับรถเลยไงจะกลับรถเลยไง
เจ๊ขับรถได้เบียดขอบฟุตบาทมากเลยค่ะ
กลับไปเลยค่ะ
โอ้
อย่าได้กลัวอย่าได้กลัว จัดไป
โอ้ my god
go go บอกทางด้วยนะ
อ้าว
ไปไหนเนี่ย
จะไปไหนบอกทางด้วย
ตะหัวเต๋า
ไปอะไรที่ไหนก็ได้ที่มันกินได้เร็วๆหิวหิว ยามจะด่าไหมไม่มีอะไรนะไปเลยยาม
เจต้า
เดี๋ยวบอกให้ไปเลยนะค่ะ
เดี๋ยวบอกไปเซ็นทรัล โอเคว่าแต่เซ็นทรัลมันอยู่ไหนเนี่ย
เจต้ามาหมูโบตาปาโตเจต้า
เซ็นทรัลมันอยู่บนสะพานอุ้ยรถเยอะกลัว ทำไมมันขับเร็วอย่างเงี้ย เฮ้ย อะไรอะทำไมคนที่นี่เขาขับรถเร็วอย่างนี้ จะรีบไปไหนคะพี่ โอ้ย อุ้ยตายแล้วขับรถเร็วมากอะ
เจ๊จะได้ไปถึง
คืออะไรเนี่ย จอดยังกระติดไฟแดงเลยเนี่ย
จะเข้างาน YouTube ทันไหมคะคุณแม่ขา
พี่แท็กซี่ขอตัดหน้าได้ไหมอะ
โอ้
ไม่ได้อะเขาไม่ให้ไปอะ ไม่ได้ไปขับรถเร็วเงี้ย โอ้ตาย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 จะบ้าตาย
โอ้แล้วมันรถพ่วงโอ้ย
โอ้ยตายแล้วแถวบ้านฉันยังไปขับเร็วขนาดนี้นะเนี่ยคนแถวนี้เขารีบเหรอ โอ้ยตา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 ย จะรีบไปไหนกันนักหนาเนี่ย แต่จริงๆเราก็รีบนะเพราะเราหิวตกลงไปทางนี้เหรอไปทางนี้เหรอตรงไปทางนี้เหรอ
คลิปนี้ ทางไหนได้
ใช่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 ไป
เออใช่ใช่ใช่ ก็เรียกไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมอ๋อเข้าไปตรงที่มันขึ้นทางด่วนโอเคโอเค
ก็เข้าช่อง Easy Pass เลยอะค่ะ
ว่าแต่ อีทางด่วนอะไรเนี่ยคือมันจ่ายตังค์ไงคะสมัยนี้
Easy Pass ค่ะ
ก็คือเราต้องไปซื้อบัตรเหรอคะหรือว่าไง
ไม่นี่
ติดเอาไว้ซื้อ บัตรติดเอาไว้
Easy Pass อ๋อแล้วซื้อยังไงอะซื้อออนไลน์หรือว่าไง
ไปซื้อที่ทางด่วน
ของมันเองครับ
อ๋อแล้วเขาก็จะมีตัวนี้เป็นเหมือนเซ็นเซอร์อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่แล้ว ก็เติมเงินเข้าไป
โอ้ไฮโซ ทุกทีมแลกเหรียญแลกแบงก์กันนะ ดีจังเลยอ่ะ
คลิปนี้ ต้องบอกว่า
โอ้แต่ตื่นเต้น
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แม่อายเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดตั้งแต่ทำช่องมานะคะทุกคน
ฉันจะเก็บอาการได้ยังไงล่ะอย่างเงี้ย ฉันก็ตื่นเต้น
พิธีจะไม่ให้แม่อายขับคุณพ่อทีจะต้องไม่ให้แม่อายขับรถคันใหม่อย่างแน่นอนหลังจากที่ได้ดูคลิปนี้
มันไม่เหมือนกันนะอันนี้มันกทมนะ อันนี้มันผิดที่ใด ไหนบอกทางผิด
ฟ้าใดนะคะประจำ
พี่ไม่ได้ผิด
ตรงไปเรื่อยถึงแยกแล้วก็ไปตามทางครับเลี้ยวซ้ายก็จะถึง Google แล้ว
อ๋อ
เราจะถึงตึก Google กันแล้ว
สรุปว่านะคะการขับรถในกรุงเทพครั้งแรกของแม่อายก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยเกือบจะดีนะคะ <laughs> ก็มาตายตอนจบที่ว่าจอดรถเบี้ยวนั่นเองนะคะก็ไม่มีอะไรสายตาเอียงคือแก่แค่นั้นเองไม่ได้ว่าจอดไม่ดีอะไรนะคะ ก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนใจดีนะคะ Around the Del นะคะที่ยินดีที่จะให้เราเทสรถใหม่ของเขานะคะโดยที่มันมีประกันชั้นหนึ่งก็เลยไม่กลัว <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้านะคะแม่อายอาจจะไปยืมรถคนอื่นขับนี้ระวังตัวไว้นะยูทูบเบอร์คนอื่นนะคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เดี๋ยวบ๊ายบายหน่อย
เจ๊
อะไร
โทรศัพท์
โทรศัพท์ใคร
เนี่ย
ใครโทรมาอะไร
เจ๊เอาเสียบไปตั้งแต่ตอนขับรถอะ
ฮะ
ตั้งแต่ออกมาจากที่นู่นอ่ะ
จากนู่นมา
แล้วทำไมเธอสองคนไม่เตือนฉัน
ดูก็เพิ่งเห็น
โอ๊ย จะบ้าตาย
อุ้ยร้อนจีเลย
อุ้ยพังแน่
โอ๊ยจะบ้า โอ้ยไม่น่าล่ะ ลายเด้งเพียบเลยอะแสดงว่าคือแบบยาวเลยอะ
ร้อนด้วย
นี่ แกล้งป่ะเนี่ย
เจ๊วางของเจ๊
อะไรอะ นี่ฉันวางโทรศัพท์ไว้หน้ารถแล้วขึ้นไปขับรถ
ใช่
เดวเดว
เดี๋ยวยังอึ้งหมดเลย
เดวเดวทำไมไม่บอกไม่อายล่ะลูก
จริงๆผมก็ไม่เคยพูดว่าพี่อายแก่นะแต่ตอนนี้ผลว่ามันต้องถึงเวลาแล้วแหละ
อุ้ยร้อนจี่เลยอะ